มาสวัสดีครับ วันนี้พาน้ามาตกปลากันที่อ่างโป่งจ้อนะครับผม อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะวันนี้ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะครับ เพื่อที่จะมาตกไนท์กลางคืนนะครับผม แต่ก็ไม่รู้จะมีเพื่อนร่วมทางหรือเปล่านะครับผมนะขับรถเข้ามาสันอ่างนะครับ เรามาดูจุดตรงนี้นะครับที่เราจะไปตกกัน จะอยู่ด้านล่างของศาลเจ้านะครับ มาก็ยังมีคนอยู่หมายตรงนี้นะครับผมเรามาลุ้นกันว่าเขาจะอยู่กลางคืนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่อยู่กลางคืนก็เหลืออยู่ผมคนเดียวนะครับ ที่จะมาเข้าคืนตกไนท์ตรงนี้นะครับ
เก็บแล้วก็ครับ
อ๋ออย่างเดียวครับสัก6 โมงอีปื้นนี่ครับ
อ่ะสรุปแล้วอยู่คืนนี้คนเดียว ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ก็รีบตั้งของก่อนนะฮะ ไปมาติดตามชมกันนะครับ
ก็ บอกว่าตะวันก็ไม่มีลม ต้องการจ้องอยู่
ระวังหมดก็มาครับ
มาบ่าย 2กลับ6 โมง วันนี้มาเพิ่มเมื่อวานมี2 คันวันนี้มี3เข้าถ้ำด้วย
ให้เหยื่อสดมันมากินนะครับ
ลุงจงแบบหาขึ้นหน่อยปลา เงียบเลย2 วันมานี่ แล้วกลับ2 ทุ่มกลับมันใหญ่ได้แหละ
เนาะ
มันผอม
เอาครับนะ ตะวันตกดินเกือบมืด โยนเหยื่อลงไป อาการทุ่นมีแล้วนะฮะ เริ่มมีตัวมาแตะนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้ปลาอะไรเป็นตัวแรก ก็รับแขกก็จะเป็นตะเพียนนะฮะ ตะเพียนปลานิล สัตว์ประหลาดก็เป็นนวลจันทร์ยี่สกปลาเพลียหรือปลากานะครับ ปูก็เยอะนะครับ ปั้นเม็ดเล็กลงไปเลยนะ รู้สึกว่ามีตัวอยู่ข้างล่างนะฮะอาการทุ่นดิ้นนะต่างจากกับเมื่อกลางวันนะ ที่น้าเขามาตกสปิวนะฮะแล้วก็ไม่ดิ้นเลยหน้าดินก็ไม่ดิ้นเลยนะฮะ ไม่ดิ้นเลยไม่ได้สักตัว มา ลุ้นกัน มาแล้วฮะตัวแรก ลุ้นกัน อะไร นี่ตะเพียนอุ้ยแก้มช้ำนะฮะ แก้มช้ำแบบนี้ถือว่าใหญ่เลยนะฮะไซส์ดีนะ ไม่ได้เป็นตะเพียนนะแต่เป็นแก้มช้ำนะฮะ นี่ฮะ แก้มช้ำ วาย น่าจะมันทั้งคืนนะฮะ ใส่กระชังไว้ก่อนเนาะโอ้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 อีบ้า แก้มช้ำตัวนี้มันจะรอดกระชังนะ เรามีกระชังเทพเราอยู่เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง กระชัง นี่กระชังไฮโซนะฮะ นี่กระชังไฮโซนี่ครับ ใส่ละ เรียบร้อย นี่โอเค ไปเดี๋ยว เราไปถ่ายการทุ่นกันนะ ตัวนี้ใหญ่เว้ยตัวนี้อะไร ถัดๆกันเลยนะ สองไม้ติดกันเลย นี่ตัวนี้เป็นตะเพียน ใส่สวยเลยนี่ ตะเพียนนะครับ สุดยอด <laughs> นี่ตัวเบ็ดเล็กๆ
สุดท้ายก็โชคดีนะไม่เหงานะครับพี่เอกมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับกลางคืนนี้นะครับสบายละ
กำสองพอละ ปลาบูก็กินอ่ะบูน้อยก็กินอ่ะตะเพียนก็กินอ่ะโอ้นี่ปลาโป๊กนี่ปลาตะเพียน เนาะ
วันนี้มันถึงเข้านะ
มาแล้วครับกำลังเสริม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอกเคเคนะ มาอยู่เป็นคู่กันนะวันนี้นะ เราเดี๋ยวไปช่วยขนของปลากำลังเริ่มกินเลย มันเลย นี่ข้างกันเลย มาก็ จะพยายาม ขึ้นไปเอากล้องมานะ พยายามจะถ่ายอาการทุ่นให้น้าๆได้ชมตอนกลางคืนนะ เมื่อไหร่ก็ไม่ได้ถ่ายแต่วันนี้ได้ถ่ายละ มาชมกัน พี่เอกก็มาละอยู่เป็นคู่กันนะฮะ เอา ปลาบูเยอะมากฮะได้แล้ว มันมาพัวพันอยู่กับเหยื่อนะฮะทุ่นยกไปยกมาแต่ไม่ตอก เป็นปลาบูสวยๆเลย <laughs> เสร็จโก <laughs> ปลาบูต้มส้มเหมาะเลย นี่จะถ่ายอาการทุ่นมันเนิบไปเนิบมา
กัดโคตรยากมาคืนนะทุนนะการคายการทุนนะ มาทุย ตกพรวดไปเลยปลาอะไรไม่รู้
อียะไอ้ยะไอ้ยะ ตึงตึงมือไว้ ตะเพียนนี่หว่า
เพียน
เรา
โอ้โหทุกคนไม่ลงสวด โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวเลยครับเนี่ย
กินโดครับ
ตะเพียนน้อยคอยรัก
กินโดครับกินโดครับวันนี้
ก็ดูมาราธอนเลยอีก
โอ้ตายค่ะ อย่างวันนั้นนะครับ อยู่ก็ไอ้ตี 5ออกนี่ตี 5แต่ไลน์เงินโทรมาแล้วกะ
โอ้ยโชว์บนเลยเฮ้ยโชว์บนเลยเว้ย
โอ้ปะโดนปะ ไม่ใช่ปลาตะเพียนอะไรเนี่ย อากาศมันอะ เชิงเชิงเชิงตองชุบหามันแข็ง
จำร้อยบอกโชว์บนอ่ะ
ลอยกันก็ปลาตะเพียนนะกะ
เออเนาะ
ลองดูเลย
อุ้ยตอก นี่ชัดอุ้ยมีไส้เว้ย อุ้ยอุ้ยตัวนี้มีไส้มันเดิน
โอ้บินไปแล้วบินไปแล้ว
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรตัว โอ้อาหารไฟรถไฟแกนรถกันพูดยังชาติกว่าทุนวันนี้ โอ้หันชาตินาแล้วอุ้ย เดี๋ยว ต่อสิจ๊ะ
บินมาเลยครับ
เอาแน่นอน
ใหญ่เด้อ
เอาโกมันลื่นถอนตอก อู้ฟังไปห้อง สองหน้าเลยไง นี่ฮะตอกก็โดนเลย มันปลามัน มีน้ำหนักนิดหน่อย โอ้ยโอ้ย มันจะวิ่งจัดจังเลย มันตัวใหญ่เหรอ พอได้พอได้ปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
ลื่นเลยพ่อ
ไม่ใช่คนเลย กล้องได้
ผ่านละเบ้ย
สองรอบแล้วเด้อ
ขิงงออ่ะ ไอ้ที่กินมันงอมันอย่าโดนปากมัน นี่เนาะพลาดเลยกะ เอาไหม สวย
หมุนหมุนตอก
หนุนตอกแล้ว เอาขาดหน่อยก็ได้ป่ะนั่น
แต่ของผมเล่นไปได้ตะเพียนนั่นเลยนะ
นะ
อากาศมัน
จะรุ่นรอปลานิลใหญ่เนาะ
ตะเพียนมันลงไปหมดแล้ว <laughs> แกสามขาลงไปไปแล้วตะเพียน
มันยกแล้วฮะ โอ้ย การโคตรดีเลยยาต้องตัก เป่าแค่ไหนป่ะ มันจึมเลย ให้ มันแปลกๆแล้วเว้ย นะ พี่เอกก็มานั่งเป็นคู่แล้วนะครับผม นี่ดูปลาพี่เอกนะครับ
นี่ครับผม
อ๋อ ไซส์ใหญ่กว่าเราอีกมาทีหลัง
ตัวแรก
ทำแบบนี้ได้ไงครับผม
ตัวแรกครับตัวแรกครับ
โอ้ยไซส์ดีเลยนะ ติดเครื่องตัวแรกก็ใหญ่กว่าผมเลยตบสามไม่ได้เลยครับนี่ โอเคโอเค สุดยอดนะครับ
ว่าขนาด ยอดมันดี
ตอนนี้ก็ ทุ่นมัน มีปลาใหญ่เข้ามานะพี่เอกโดนตัวหนึ่งแล้วขาดไปแล้วนะฮะ
เออแล้วไอ้
ตอนนี้กำลังมัดใหม่
แล้วป้าเขาเอามืออ่านแล้วเนอะ
ขาดไปแล้วนะฮะ
ผมก็เอาเลยก่อนมันไหน
ทุ่นเรามันหน่วงนะเราต้องแก้เกมเปลี่ยนทุ่น
อ่า
เพราะว่าปลาใหญ่มันตอกกระชับนะฮะ
ไอ้วัน
มันไม่พรวดแต่ปลา
เอาสี่โมงเขาก็
ตะเพียนมันพรวดนะฮะ นะตัวนี้ดีกว่า เห็นไหมเนี่ย เนาะ ตามันก็ไม่เห็นนะ สายตายาว เดี๋ยวเราส่องไฟเอานะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน นะเดี๋ยวขอเปลี่ยน ก่อนนะครับผมนะ มาแล้วตะเพียนมีไซส์หน่อยตัวนี้ ย่า ตัวนี้มีไซส์หน่อยนะครับดูนะ โอ้ยไซส์ปลาส้มครับตัวนี้ ไซส์ปลาส้มครับนี่ โอ้ยขอเบ็ดจะปัก ไซส์ปลาส้มนะฮะ
วันนี้ก็มีนะครับ
ครับ
มา
มันจริงๆมีบุญนะเนี่ยดูกระซังเวอร์ซาเซ่เนี่ย เรื่องมานะ เห็นกระซังเวอร์ซาเซ่ผมไหมนี่ นี่ดูผลงานกระซังเวอร์ซาเซ่นะ นี่อย่าเริ่มมาหมาละ อี เวอร์ซาเซ่หลุยส์วิกตองอ่ะ มาแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ปืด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  ใส่ดีใส่ดี
แล้ว4 ทุ่มอยู่
อ๋อ บันเทิงกันเลยครับ
5 ทุ่มมันอ่ะ
โอ้ มันลำได้ลำว่ะ
ลื่น
ลื่นแล้วนะ
ตั้งทุ่มอย่างไรวะ
เมื่อกี้ขอใต้แน่นอนนี่ เนี่ยขอใต้มันห่างกันนักหน่อย เลยกินโอ้เฮ้ยมาดีละ ลื่นครับพี่น้อง วดปลาก่อน
อยู่ได้อยู่
ปลานิลเข้านะดูของ
หนักมากหนักมาก หนักมากหนักมาก
นี่ปลานิลนะครับนี่ ปลานิลเข้านะ
นี่นะครับนี่
แล้วนั่นมัน ปลานิลหันปลานิลล่ะ โอ้ยเอาแม่มันมาเด้อ
เดี๋ยวเอาแม่มาครับเอาลูกก่อน
เอา แม่มันมา ผมกล้าเลยครับวันนี้น่ะ
น่าจะวันนี้ตัว2 โล
โอ้ เหลือ2 ขีด ครึ่งโลได้อยู่ ตัวนี้ปิ้งอบได้อยู่เนาะ ก็แดดเดียว แดดเดียวงามผมไม่เอา ห้ามดิ
ได้อยู่
สวยสวยสวย โอเคโอเค ไปตอนนี้ก็ประมาณสัก ตี 2แล้วนะฮะก็จะกลับกันแล้วนะวันนี้ไม่ได้นอนตรงนี้นะฮะ ตี 2แล้วก็จะกลับดูปลาก่อนนะ นี่ปลาของผมนะ นี่ กระชัง เวอร์ซาเช่ เพียน ใช้นะ ยาวเลย นะใช้ดีเลยนะครับ แล้วนี่ส่วนนี่ของพี่เอก มาที่หลังจะดังกว่าอีกแล้ว ของพี่เอกนะฮะ นี่ปลานิลด้วย สุดๆสเกคัดไซส์เลยนะครับปลา โอเคฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เหยื่อตกปลาเพชรดำกับเหยื่อตกปลา คอมโบนะฮะ ไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม